สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับวันนี้นะครับมารีวิวแล้วก็ส่งงานไปด้วยไฟวิง200นะครับตัวนี้ออกมาสักพักหนึ่งละแต่ว่าผมเห็นว่ามันยังโอเคอยู่ยังแบบว่าน่าบินสำหรับมือใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันไฟวิง200นะครับตัวนี้มาในแบบ combo set นะครับกล่องแบบนี้เลย 14,700 บาทครับได้ประมาณนี้เลยครับมีตัวลำนะครับ วิทยุแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อธิบายก่อนตัวลำตัวนี้นะครับมันจะเป็นระบบ GPS นะครับมี GPS แล้วก็มีระบบ Stabilize ก็คือไม่มี GPS ก็บินได้นั่นหมายความว่าในโกดังในโรงยิมหรือในที่ที่ไม่มี GPS ก็บินได้ด้วยระบบ Stabilizer จะมีเซ็นเซอร์ใต้ท้องทำให้มันไม่ตกนะฮะแต่ว่าที่โลกเนี่ยเราก็ใช้ระบบ GPS ได้เลยแล้วก็ สามารถตีลังกาได้ด้วยนิ้วเดียวเดี๋ยวไปโชว์ฟังก์ชันต่างๆดูวิทยุที่ให้มาเป็นวิทยุตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แต่ว่าถ้าเราจะใช้วิทยุฟูตาบ้าก็ได้นะครับตระกูล FHSS หรือว่าวิทยุอื่นก็ได้โอเคครับเดี๋ยวไปดูการบินกันครับว่าทำอะไรได้บ้างมาดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้วิทยุตระกูลฟูตาบ้าที่เป็น FHSS หรือว่า Radio Master ตัวนี้ก็ได้ลูกค้า request เป็น Radio Master เดี๋ยวไปดูนะครับก็เสียบแบตเตอรี่แล้วก็รอไฟเขียวนะครับแต่ว่า ถ้าตรงนี้มันยังไม่จับ GPS มันจะเป็นเขียวกระพริบแบบนี้ก็คือเป็นระบบ Stabilize เราก็สามารถบินได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะล็อกวิธีการบินก็สับสวิตช์เดียวเลยกด run แล้วก็เลื่อน stick ขึ้น เลื่อน stick ขึ้นไปนิดนึงรอรอบสุดเดี๋ยวมันก็จะดีดขึ้นไปเองเลยอันนี้ผมบินด้วยโหมด Stabilize นะครับหรือ Acro Mode ก็คือไม่มี GPS มันก็จะรอไฟที่ก้นมันนะฮะจะเป็นเขียวกระพริบอยู่ใช่ไหม รอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นเขียวค้างจะมีเสียงดังตีดก็คือเป็น GPS จับแต่ตอนนี้เป็น Stabilize ก่อนก็จะนิ่งประมาณนึงไม่ได้แบบว่า ล็อกอยู่เป๊ะอยู่กับที่แต่ว่าก็นิ่งครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็น Acro Mode นะครับไม่ได้ใช้ GPS ก็ ลองบินดูคร่าวๆก่อนแล้วกันระหว่างรอ GPS จับนี่นะฮะเดินทาง ช้าๆสวยๆเป็นไงฮะ บินได้ Acro Mode นะครับอันนี้เป็นบินเพื่อรอ GPS จับรอสักแป๊บหนึ่งบางทีไฟแรกของวันนะครับมันจะนาน กว่าจะจับได้ เดี๋ยวเราฮอปรอไปก่อน บางทีของวันเนี่ยบางทีเป็นนาทีเลย กว่าจะจับได้ก็ นานเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ข้างใต้มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมฮะมันดีดขึ้นเอง ข้างใต้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ใต้ท้อง ก็นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีทางตกดีดไปปุ๊บ จะดีดขึ้นโอเครอแป๊บนึงยังไม่จับสักทีจับแล้วนะครับมันก็ค่อนข้างจะนิ่งเป็นไฟเขียวค้างนี่ผมเล่นมันได้อย่างเงี้ยเลยนี่ให้รูปไปสวยหน่อย นะฮะโอเค แต่ว่าอย่าเลียนแบบนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวเราเดินทางด้วยระบบ GPS มันจะเริ่มซิ่งได้ไหมครับพอ GPS จับเห็นไหมครับ นี่ครับ โชว์วิทยุอีกทีนึง โชว์ความเสถียร เล่นแบบมั่วๆเลย เหมือนคนไม่เป็น นี่เดินหน้าปั๊บ ปล่อย ถอยหลังปั๊บ ปล่อย หมุนหางรอบตัว เห็นไหมฮะ ปล่อย โอเคครับ มาดูฟังก์ชันตีลังกากัน ให้เราสับไปที่ Eco Mode นะครับ ตีลังกา ตีลังกา ปั๊บ เป็นไงฮะ โคตรง่าย เดี๋ยวเอาลงมาก่อน นี่ วิธีการตีลังกานะครับ ก็แค่ทำอย่างนี้ปั๊บ มันก็จะทำอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ สติ๊กมันร่วง โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ สติ๊กตัวนี้มันไหลลง <laughs> มันไม่ล็อกตรงกลาง โอเค ตีใหม่ครับ ปั๊บ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย โอเค ตี ปึ๊บ นี่ ฟลิปซ้าย เห็นไหมฮะ ตีลังกา โคตรง่ายครับ เดี๋ยวเราตีแล้วลงมาต่ำๆให้ดูแล้วกัน มา ผมสับสนแล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็น beginner mode โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ใครๆก็ตีลังกาได้จริงๆ ฝากไปอีกหนึ่งตัวนะครับ กับ Fly Wing 200 นะครับ ตัวนี้นะครับ 14,700 บาท พร้อมเล่นแบบนี้เลย ด้วยระบบ GPS แล้วก็ระบบ Stabilize ไม่มี GPS ก็บินได้ครับ ราคาค่อนข้างเอื้อมถึง แล้วก็ฮอค่อนข้างจะเสถียร บินได้เกิน 10 นาทีนะครับลำนี้ โอเคครับ วันนี้ฝากไปอีกหนึ่งลำกับ Fly Wing 200 โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หาที่ลงก่อน ที่ค่อนข้างไม่เรียบ เวลาลงก็ต้องลงที่เรียบๆหน่อยนะครับ โอเค ลงปุ๊บ แล้วก็ดับมอเตอร์ได้เลย แค่นี้ครับ เสร็จ ง่ายๆ ลาไปก่อน สวัสดีครับ